อยากฝากบอกอะไรกับ Apple นะครับพิมพ์ เอฟ เอฟ เว้นวรรคตามด้วยข้อความมาครับ กดส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดสามศูนย์ เยอะๆด่วนๆจ้า
และแน่นอนครับตอนนี้เราอยู่กับสาวกำแพงเพชรคนนี้ ผู้แข่งขันหมายเลขเจ็ดแอปเปิลอินอานิกอินทรสู สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
อ่ะมาพูดถามถึงหน่อยตอนนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปกับชีวิตแอปเปิลก็คือนามสกุลที่เปลี่ยนไปไม่
ครับ
ค่ะ
ได้แต่งงานใหม่แต่อย่างใด
ครับผม
แต่ว่ามีนามสกุลเดอะสตาร์ต่อท้ายแล้ว
โอ
ค่ะ
เป็นไงบ้างชีวิตเปลี่ยนไปไหม
้
โหชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากค่ะจากตอนแรกก็เป็นเด็กมปลายธรรมดาธรรมดาคนก็ไม่ได้
อือฮึ
อืม
รู้จักเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แอปเปิลกำแพงเพชรอ่า
อ่าตอนนี้เป็นเด็ก
พอตอนนี้พอออกจากบ้านมาปุ๊บคือไปทางไหนก็คนว่าเฮ้ยแอปเปิลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินทาง
อ๋อ
อืม
ไหนก็แบบมีคนแบบขอถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
อืมอืมอืม
ก็แบบเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
อืมอืมอืมเราต้องทำตัวให้แบบว่าแบบว่า อย่างเดิมไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่า
อ๋อแต่ก่อนเป็นอย่างนี้เหรอครับเขาทำอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ค่ะ
เออ
มันเหมือนที่เราฝันไหม
นั่นน่ะสิ
ก็ก็เหมือนค่ะ
ที่คิดไว้ใช่ไหมว่ามีนามสกุลเดอะสตาร์แล้วก็จะมีคนจับตามองอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
สงสัยอย่างหนึ่งอย่างที่เราได้ชมภาพบรรยากาศไปเมื่อต้นเบรกนะครับแล้วก็เห็นบนเวที Apple นี่แบบไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียวจริงๆแล้วเสียใจไหม
จริงๆก็มีเสียใจค่ะแต่ก็พยายามแบบเหมือนเหมือนทำใจไว้แล้วค่ะก็เลยแบบไม่ไม่ได้เสียใจมากอะไร
เออหรือว่าแบบบนเวทีฮึบไม่ร้องหน้าตาสดใสแววตา
อืม อืม
อ๋อ
แข็งแกร่งแต่ลับหลังแอบไป
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ตอนอยู่ข้างหลังคนเดียวก็ไม่ร้องเหรอฮะ
ไม่ร้องค่ะ
โอ้โห
อืมอืมอืมอะไรทำให้เรา ไม่ร้องไห้ไม่รู้สึกไม่เสียเสียใจไหมอ่ะเสียใจ
เสียใจค่ะมันต้องมีอยู่แล้วค่ะ
อ่า
อืมอืม
เสียใจแต่ก็มันก็เหมือนแบบมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะคือแบบเป็นคนร้องไห้ยากเหมือนกันค่ะ
อืม
ร้องให้ยาก
อืมอืมอืม
เออ
ขนาดผู้ชายผู้ชายอย่างจูเนียร์ ผมอยากไปครับนี่แหละ
เออเออ
เนี่ย นิยามความเป็นตัวแอปเปิล
ครับ
แอปเปิลเป็นคนยังไง
ความเป็นตัวแอปเหรอคะแอปก็เป็นคนที่แบบถ้าเกิดไม่ไม่ค่อยสนิทกับใครก็จะไม่ค่อยพูดค่ะแต่ก็ถ้าสนิทแล้วก็จะพูดมากค่ะแล้วก็จะแบบเจอแบบมุกแปลกๆของแอปไว้อะไรอย่างนี้แบบชอบเล่นอะไรกวนประสาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมชอบกวนประสาทเหรอ
เออ
ค่ะ
กวนประสาทใคร
ก็อย่างในบ้านก็ชอบกวนพี่กวางอะไรอย่างเงี้ย
ชอบกวนประสาทพี่กวาง
ค่ะ
ยังไง
ก็อย่างเช่นบางทีก็ชอบล้อพี่กวางเรื่องอายุอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ไปแซวเขาเขาแก่
ค่ะเรียกเรียกป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
โอ้ยนั่นไม่กวนประสาทแล้ว
นั่นเรียกว่าด่า
นั่น ก็เรียกว่าหาเรื่องแล้วหาเรื่องแล้ว
นี่เห็นบอกอยู่โรงเรียนนี่เธอฮอตมากนะฮอตขนาดนั้นทำไมไม่เปิดแอร์ล่ะครับ
อ๋อใช้พัดเอาค่ะ
นั่นไง
เฮ้
อ๋อ
โอ้ย
สุดยอดเออฮอตถึงขนาดแบบมีคนรุมจีบเพียบเลย
เล่นค่ะเหรอ
ต้องมีอยู่แล้ว
จีบเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ก็ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะแต่ก็มีบ้างค่ะ
เออ เออมีบ้างนี่เขาจีบวิธีไหนบ้าง
อ่า
ก็มีก็ส่วนใหญ่ก็มีแบบเซลเซลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเดินผ่านก็เซลเซลบางทีก็มาขอเบอร์เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ
นี่เหรอ
ก็บาง้ทีก็เรียกแบบบางทีเขาทำแบบเราหน้าแตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีก็เรียกแอปแล้วก็หันไป
ยังไงยังไง
แอปเบลอะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อ่
คุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
สักพักเราก็ถอดรองเท้าเคลี้ยงไปให้
า
แล้วมีขอเบอร์แล้วให้เบอร์ไหม
ให้ค่ะ
เฮ้ยโห
เฮ้ย ให้ทุกคนเลย
ไม่ใช่ให้เบอร์แอปนะคะแต่ให้เบอร์แม่หรือไม่ก็ให้เบอร์พี่ชาย
นั่นไงทุกวันนี้นะครับผู้ชายที่จีบเป็นแฟนกับพี่ชายไปเรียบร้อย
ไม่ใช่แล้ว
พอจีบคุยกันกันทุกวันนี้เลย
ไม่ใช่ พี่ชายว่าไงโทรไปหาพี่ชายพี่ชายยังไง
พี่ชายก็
ฮัลโหลแอปเปิ้ลค่ะแอปเปิ้ลเอง อย่างเงี้ย
พี่ชายบอกไม่ใช่เบอร์แอปเปิลอะไรอย่างงี้ก็บอกเป็นเบอร์พี่ชาย
เออ
อืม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 
ก็ห่วงน้องสาวมากค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะตอนนี้ให้เบอร์คุณแม่ไปคุณแม่รับปั๊บ
แม่ก็บอกน้องยังเรียนหนังสืออยู่นะลูกอะไรอย่างงี้เหรอ
เอา
ผมก็เรียนอยู่ข้างห้องน้องแล้วครับ
เออก็ดีเหมือนกัน
แล้วแสดงว่าคุณแม่แล้วคุณพี่ห่วงมาก
มากค่ะ
มีหนุ่มๆแบบมาแซวมาแบบไหนแล้วหนูจะแบบไม่อีอ่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยเจอค่ะแต่ก็จริงๆก็ไม่ชอบคนที่แบบ ที่เป็นแบบเล่นมุกอะไรเสียวๆอะไรอย่างเงี้ย
นั่น
อ๋อ
ค่ะไม่ค่อยชอบ
โอ
อ๋ออ๋ออุ้ยงั้น
้
ก็มาดีๆอย่างเงี้ย
มาดีๆ
เดี๋ยวก่อนมาดีนี่มาดียังไงอยากรู้
อืม
ค่ะ
มาดีๆไงอย่ามาหน้าเละไง
มาดีๆก็แบบเฮ้ย
ไม่ใช่ผี
อ๋อไม่ดีเหรอ
ก็แบบ ก็เหมือนแบบส่วนใหญ่จะเจอแบบมาจีบแบบแซวหรือว่าบางทีก็แบบ ยังไงอ่ะ
ไม่สุภาพ
ค่ะก็แบบมาดีๆก็คุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่ต้องแบบจู่โจมมาแบบโอ้น่ากลัว
อ๋อเปิดตัวเลยไม่ชอบ
อืม
ค่ะ
เฮ้ยเปิ้ลเราเตะบอลนี่อ่ะนาย
เอ้ย
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ชอบเล่นกีฬาอะไรชอบเล่นกีฬาอะไร
ก็จริงๆไม่ค่อยเก่งกีฬาค่ะแต่ที่เป็นนักกีฬาเป็นเปตองค่ะ
เอ
โอ
อ้เปิ้ลสอนเล่นเปตองหน่อยดิวะ
อืม
ช่วงหน้า
ครับ
เราจะกลับมาพูดคุยเรื่องนี้ฉายาของเธอประจำบ้านแอปเปิลมุกแป๊ก
อืม โอ้
ที่เห็นว่ามันไม่ได้แล้วการที่ Apple เข้ามาเป็นเดอะสตาร์แล้ว Apple จะมุกแป๊กไม่ได้
ไม่ได้
เราจะเวิร์กช็อป
เราจะทำแบบฝึกหัดกันทำให้น้องเขาเป็นตลกมืออาชีพ
yes โอ้ย ถ้าทำได้ฉันเป็นเองแล้ว ถ้าทำได้ฉันเป็นเองแล้วเอาครับ basic ก่อนอ่า
อ่า basic โอเค
อดใจรอช่วงหน้าครับผมนายคุยกันแฟรงค์แฟรงค์
ขึ้นมาก็